ซื้อราคาเท่าไหร่ สองคำถามเดี๋ยวรวบในนี้เลยนะในคลิปนี้เลยนะซื้อราคาเท่าไหร่กับ ทำเมนูอะไรนะเอาพูดถึงซื้อก่อนถ้าคุณเลี้ยงแล้วคุณขาย ให้กับพ่อค้าคนกลางเนี่ยราคาจะอยู่ที่250ถึง450ประมาณนะประมาณมันก็ เลนส์มันจะอยู่ประมาณนี้นะครับบางครั้งก็250บางครั้งก็300บางครั้งก็3กว่า400 450มีได้นะครับราคารับซื้อถ้าคุณขายให้พ่อค้าคนกลางนะครับถ้าคุณขายให้ร้านเลยเนี่ยมันจะต้องแพงกว่านั้นนะสมมุติคุณเข้าใจหลักการของพ่อค้าคนกลางใช่ไหมสมมติผมซื้อ250ถ้าคุณจะไม่ขายให้ผมคุณจะไปขายให้ร้านเลยเนี่ย คุณต้องได้300นะ คุณต้องได้300 350 400นะ ถึงควรจะข้ามไป แต่ถ้าคุณไปแล้วคุณไปขาย250เท่ากันผมแนะนำว่า คุณขายพ่อค้าคนกลางดีกว่าคุณก็ได้เท่าเดิมพ่อค้าคนกลางก็มีกำไรที่จะไปเลี้ยงครอบครัวทุกคนต่างมีเป้าหมายเดียวกัน เราต้องการเงินเพื่อเอาไปเลี้ยงครอบครัว แค่นั้นนะครับดังนั้นถ้าพ่อค้าซื้อ250แล้วคุณไปส่งร้านเลยได้300ได้350ได้400ได้600โอเค very good อันนี้คุณควรข้ามไปนะครับ แต่ถ้าข้ามไปแล้วได้ราคาเท่ากันบวกลบคูณหารค่าเสียเวลาแล้วนู่นนี่นั่นเหลือเท่ากันเนี่ยส่งให้พ่อค้าคนกลาง ก็ได้นะครับก็ได้นะ ส่วนเมนู ถ้าในท้องตลาดเนี่ยเขาเอาไปทำหม่าล่านั่นแหละ เอาไปทำหม่าล่าเอาไปทำเมนูจีนนะครับเอาไปทำเมนูยุโรปบ้างเข้าโรงแรมก็เข้าโรงแรมเข้าภัตตาคารก็เป็นเมนูยุโรปบ้างนะครับ เมนูยุโรปผมไม่เคยกินนะฮะ ผมเคยกินแต่เมนูจีนก็คือทำหม่าล่านะแต่ถ้าเป็นเราเลี้ยงไว้กินเองถ้าเป้าหมายของเราคือเลี้ยงไว้กินเองเนี่ยก็นึ่งละฮะนึ่งจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดน้ำจิ้มซีฟู้ดในประเทศไทยมันก็คือ number one อยู่ละ ทุกอย่างจบที่น้ำจิ้มซีฟู้ดน้ำจิ้มแจ่วอย่างเงี้ยจบนะฮะนึ่ง แต่ผมไม่นิยมปิ้งนะผมว่าปิ้งแล้วมัน หรือว่าแล้วแต่คนชอบไม่รู้นะแต่ว่าผมว่ากุ้งก้ามแดงเวลาปิ้งอ่ะเนื้อมันแห้งเนื้อมันยิ่งน้อยน้อยอยู่นะปกติเนื้อมันน้อยเป็นทุนเดิมอยู่แล้วพอไปปิ้งไปย่างเนี่ยเนื้อมันก็ยิ่งน้อยไปอีกผมชอบอยู่2เมนูก็คือนึ่ง แล้ว ทำกินเองก็ทำหม่าล่านะแล้วก็ทอด น้ำปลา ทำเหมือนปลากระพงทอดน้ำปลาถ้าคุณอยาก คือจริงๆอ่ะมันทำเมนูเดียวกับกุ้งนิ่มได้เอ้ยปูนิ่มมันทำเมนูเดียวกับปูนิ่มได้ก็คือทำอะไรบ้างอ่ะ ผัดเคอรี่เขาเรียกอะไรวะ ผัดผงกะหรี่ใช่ไหมผัดผงกะหรี่ผัดพริกไทยดำทอดกระเทียมทอดน้ำปลาทอดซีอิ๊วพวกเนี้ยมันทำพวกนี้ได้อร่อยเหมือนกันถ้าคุณนึกอะไรไม่ออกคุณก็ ไปค้นดูเมนูปูนิ่มว่าปูนิ่มทำอะไรปูนิ่มทอดกระเทียมคุณก็เอากุ้งก้ามแดงไปทอดกระเทียมปูนิ่มผัดพริกไทยดำคุณก็เอากุ้งก้ามแดงไปผัดพริกไทยดำผมทำมาหมดแล้ว very good นะประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะครับ ได้ไหม ได้ไหมได้ครบไหม ผมว่าครบแล้วล่ะนะครับสำหรับมือใหม่ที่จะ เริ่มเลี้ยงทดลองเลี้ยง ถามตอบน่าจะได้ครบนะฮะเดี๋ยวซีรีส์ต่อไป ถ้าใครทดลองเลี้ยงสำเร็จแล้วอยากจะมีลูกขายลูกหรือว่ามีลูกอยากจะขยายเอาไปลงบ่อดิน ซีรีส์ต่อไปผมทำเรื่องของการเลี้ยงกุ้งก้ามแดงบ่อดินนะครับใครที่อยากได้ความรู้เพิ่มสามารถกดสั่งซื้อซีรีส์ได้เดี๋ยวผมทำต่อจากซีรีส์นี้เลย วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่อุดหนุนซีรีส์ของผม ขอให้สำเร็จในตลาดกุ้งก้ามแดง ถ้ามีคำถามเพิ่มเติมก็ inbox นะ ขอบคุณครับ thank you thank you thank you สวัสดีครับ